พามาดูห้องครัวสวยๆนะครับที่ผมทำนะครับส่งงานลูกค้าเรียบร้อย เริ่มจากประตูเป็นประตูบานเปิดนะครับซึ่งประตูบานเปิดความกว้างประมาณ 1 เมตรนะครับเพิ่มความสวยงามเพิ่มความหรูหรานะครับ เฟรมนะครับที่เราใช้นะครับประตูอลูมิเนียมนะครับก็หนา 1.5 มิลนะครับแข็งแรงแน่นอนไม่กระพือแน่นอนครับไฟนะครับ ไฟข้างๆประตูนะครับเป็นไฟกิ่งก็อันนี้ไม่มีในแบบครับเราแถมให้ลูกค้านะครับ เปิดปิดตอนกลางคืนนะครับมี 2 หลอดสวยงามนะครับหลังคาด้านบนนะครับหลังคาด้านบนเป็นหลังคา VG นะครับไวนิล VG นะครับซึ่งทนแดด ทนฝนนะครับแล้วก็ ลดปัญหาเรื่องความร้อนแล้วก็เสียงนะครับเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาก็อันนี้เป็นประตูหลักที่เข้ามาจากตัวบ้านนะครับออกมาจากตัวบ้านก็สามารถเปิดไฟนะครับ3หลอดนะครับเฉพาะเท่าที่เราจำเป็นนะครับส่วนหลอดไฟที่เหลือนะครับ เราก็ มีอีก2สวิตช์เห็นไหมครับเปิดมาแค่3สวิตช์นะครับออกจากตัวบ้านแต่ถ้าอยากจะไปในโซนซักล้างต่อก็สามารถเปิดสวิตช์ได้นะครับพัดลมก็แยกสวิตช์ให้นะครับสวิตช์เปิดปิดพัดลมนะครับโอเคมีพัดลมนะครับพัดลมตรงนี้นะครับนี่ รีโมทสะดวกสบายนะครับไม่ต้องดึงก๊อกๆแล้วครับ โอเค ปิดมานะครับเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ก็เป็นเซตมาตรฐานทั่วไปนะครับที่เราให้ลูกค้าก็คือ3.60 เมตรนะครับประกอบด้วยนะครับ เตาแก๊สนะครับประมาณ1.20 เมตรนะครับ บานเตาแก๊สนะครับแล้วก็ลิ้นชักนะครับ แล้วก็เป็นซิงค์ล้างจานนะครับก็ เตาแก๊สนะครับสิ่งที่เราใส่ ฟังก์ชันเล่นได้ใต้เตาแก๊สนะครับก็คือพวกตะแกรงนะครับตะแกรงคว่ำจานนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็น soft close นะครับของเฮเฟเล่นะครับ ก็เพิ่มฟังก์ชันในการเก็บของอะไรตรงนี้ได้นะครับมีตะแกรงของเฮเฟเล่ไว้ใส่เครื่องปรุงนะครับ เตาแก๊สนะครับนี่นะฮะ สวยงาม มีการติดตั้ง hood ให้นะครับพวกเตาแก๊ส hood ดูดควันชุดตู้ชุดหน้าบานกระเบื้องอาจจะเป็นลูกค้าจัดมาให้นะครับเรามีบริการติดตั้งอยู่แล้วนะครับรวมอยู่ในราคาอยู่แล้วครับ top ด้านบนนี้นะครับเป็น top หินนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าหินแกรนิตแล้วกันนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับเพิ่มความทนทานสวยงามด้วยนะครับซิงค์ล้างจานตัวนี้นะครับก็สามารถปรับรูปแบบน้ำนะครับได้3รูปแบบเลยนะครับ มีที่กดน้ำยาล้างจานนะครับมีที่ล้างแก้วนะครับก็ถือว่าฟังก์ชันครบมีการติดตั้งตะแกรงนะครับตะแกรงคว่ำจานอยู่บนซิงค์นะครับ ชุดตู้ชุดหน้าบานนะครับเคาน์เตอร์ก็เป็นของยี่ห้อ King นะครับเป็นสีนี้สีที่ก็ลูกค้าถือว่าลูกค้านิยมนะครับสีนี้นะครับ ภายในห้องครัวและซักล้างก็จะเป็นงานฝ้าเพื่อที่จะให้ดูมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ระบบไฟฟ้าเราจะมีเบรกเกอร์แยกนะครับระหว่างตัวบ้านกับห้องครัวที่เราต่อเติมนะครับจะได้ service ได้นะครับถัดออกมาจากเคาน์เตอร์นะครับก็คือเราก็จะมี ตรงนี้นะครับไว้วางตู้เย็นแต่พอดีว่าลูกค้าซื้อตู้เย็นมาใหญ่มากๆนะครับก็เลยได้ย้ายตำแหน่งตู้เย็นไปอยู่ด้านหลังตากล้องนะครับ ถัดออกมานะครับตรงนี้มีก๊อกน้ำไว้ให้มีปลั๊กไฟไว้ให้แน่นอนครับมีท่อระบายน้ำทิ้งไว้ให้ก็คือเป็นตำแหน่งของเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับสามารถเอามาวางตรงนี้ได้นะครับ ท่อ service นะครับถังเกิดท่อ สายดินไฟฟ้านะครับเราจะไม่ปิดนะครับเราจะต่อท่อขึ้นมาให้นะครับโดยเฉพาะนะครับ บ่อดักไขมันนะครับบ่อดักไขมันเราจะใช้เป็นแบบว่าฝาที่เปิดได้เพราะว่า ทุกๆ3เดือนหรือ6เดือนเนี่ยลูกค้าก็จะต้องตักไขมันออกนะครับขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าใช้งานครัวหนักแค่ไหนนะครับถัดออกไปนะครับก็ก่อนที่จะออกไปซักล้างเราจะมีสวิตช์เปิดไฟ2หลอดข้างนอกนะครับขึ้นอยู่ความยาวนะครับว่าจะไฟกี่หลอดครับ2หลอด3หลอดนะครับเป็นประตูนะครับมีประตูบานเปิดกั้นนะครับ ข้อดีของประตูบานเปิดนะครับคือพื้นที่แคบเห็นไหมครับพื้นที่แคบแต่เราสามารถทำมาให้ประตูเรากว้างขึ้นได้นะครับถ้าเราเป็นบานเลื่อนคู่เนี่ยก็จะเหลือแคบแค่เนี้ยนะครับประตูบานเปิดก็เนี่ยฮะก็สามารถโล่งได้ ครับข้างนอกนะครับก็ตรงนี้สามารถตากผ้าได้นะครับจะเพิ่มแผ่นใสหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ ก็ด้านข้างก็มีระแนงบางตานะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ มีด้านหน้านะครับช่วยระแนงด้านหน้าด้วยช่วยบังแดดให้แท้งน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นไอเดียในการต่อเติมห้องครัวนะครับที่ผมเพิ่งส่งงานลูกค้าไปสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะต่อเติมกับ Anukool karnchang นะครับก็ เรามีผลงานให้ดูนะครับตามในช่องทาง TikTok หรือแอปอื่นๆนะครับก็สามารถไปติดตามผลงานของ Anukool karnchang ได้นะครับโอเคครับ Anukool karnchang แก้วครับ